ขั้นตอนการใช้ตู้ลงทะเบียนอัตโนมัติ หรือตู้คีออสก์โรงพยาบาลพระพรหม ขั้นตอนที่ 1 นำบัตรประชาชนยื่นให้เจ้าหน้าที่ณจุดคัดกรอง หลังจากได้ใบคัดกรองจากเจ้าหน้าที่แล้ว มาที่หน้าตู้คีออสก์ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 กรณีผู้รับบริการมีบัตรประชาชน กดปุ่มหน้าจอเพื่อเริ่มทำรายการ ใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด เสียบที่ช่องเสียบบัตรประชาชน กดปุ่มเพื่ออ่านบัตรประชาชน ขั้นตอนที่ 3 กดปุ่มหน้าจอเพื่อเลือกแผนกที่ต้องการรับบริการ กดยืนยันสิทธิการรักษา กดยืนยันเบอร์โทรศัพท์ หรือสามารถเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์ได้ตรงนี้เลยค่ะ กดยืนยันเบอร์โทรศัพท์ และรอรับบัตรคิวที่ช่องรับบัตรคิวค่ะ นี่คือหน้าตาของใบนำทาง กรณีผู้รับบริการไม่มีบัตรประชาชน กดปุ่มเพื่อรับบริการ กรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้อง กดยืนยัน และเลือกแผนกที่ต้องการรับบริการ หลังจากนั้นรอรับบัตรคิวที่ช่องรับบัตรคิวค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด เสียบที่ช่องเสียบบัตรประชาชน วัดความดันโลหิตและชีพจรค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง ใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด เสียบที่ช่องเสียบบัตรประชาชน หลังจากนั้นชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นำใบนำทางไปยื่นณจุดรับบริการ กรณีประชาชนทั่วไป ขั้นตอนที่ 1 นำบัตรประชาชนยื่นให้เจ้าหน้าที่ณจุดคัดกรอง หลังจากได้ใบคัดกรองจากเจ้าหน้าที่แล้ว มาที่หน้าตู้คีออสก์ กดปุ่มหน้าจอเพื่อเริ่มทำรายการ กดปุ่มหน้าจอเลือกแผนกที่ต้องการรับบริการ กดยืนยัน และกดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ รอรับบัตรคิวที่ช่องรับบัตรคิว ใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด เสียบที่ช่องเสียบบัตรประชาชน วัดความดันโลหิตและชีพจร ใช้แขนสอดที่เครื่องวัดความดันโลหิต หลังจากนั้นกดปุ่มสตาร์ท ในกรณีที่ประชาชนทั่วไป ไม่ได้นำบัตรประชาชนมา สามารถใช้ตู้คีออสก์ได้เช่นกันค่ะ โดยการกดปุ่มเพื่อเริ่มทำรายการ กรอกหมายเลขบัตรประชาชนให้ถูกต้อง ยืนยันการรับบริการ เลือกแผนกที่ต้องการ และรอรับบัตรคิวค่ะ หลังจากวัดความดันโลหิตและชีพจรเรียบร้อยแล้ว ใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นำใบนำทางไปยื่นณจุดบริการแต่ละแผนก ข้อมูลของท่าน